สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว. ร่วมกับสมาคมสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย โดยดร.จีรพันธ์ พิมพันธ์ นายกสมาคมสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย กับดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว. ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 การลงนามความร่วมมือโดยได้รับเกียรติจากดร.พีรศักดิ์ รัตนะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน มาร่วมพิธี โดยโครงการความร่วมมือทางวิชาการนี้ เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Steps ภายใต้หลักสูตรอิงมาตรฐาน เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษา และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21
ก็วันนี้นะคะเราจัดกิจกรรมครบรอบ 5 ปี แล้วก็อยากให้แบบเหมือนเราส่งความสุขเริ่มคริสต์มาสแล้วก็
ปีใหม่
วันปีใหม่ไปด้วยเลยนะคะ พร้อมกับกิจกรรมมากมาย แล้ววันนี้เราก็พาน้องเข้มมาให้ความสนุกสนานกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราก็ยังมีในส่วนของน้องนนท์มาด้วยนะคะ
สำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีในกลุ่มของทรีทเมนต์หน้าใสนะคะ แล้วก็เรายังมีในส่วนของโบท็อกนะคะฟิลเลอร์หรือว่าร้อยไหม ซึ่งมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ยังมีในกลุ่มของสปานะคะ หรือว่าเป็นอโรมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราให้บริการแบบครบวงจรเป็น Luxury Clinic นะคะ
ดีใจครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกนะครับ หลังจากที่เราอยู่บ้านในช่วงสถานการณ์ที่เราก็รู้จัก กันอยู่นะครับ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเราเตรียมเพลงมาก็มีผิดเนื้อมั่งไม่ผิดเนื้อมั่งแต่ก็ได้รับความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับ มาถึงก็ ฉีดสิวไปก่อนเลยครับอันดับแรกครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับ ผมในเรื่องของทรีทเมนต์ต่างๆ แล้วก็เลเซอร์ต่างๆนะครับผมที่มาทำที่นี่
ก็ทิศทางปีหน้าเราก็ยังคงที่จะขยายแล้วก็มีเปิดสาขาเพิ่มจากที่เรา plan กันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเราก็คิดว่าเราจะยังคงวางเป้าเพื่อขยายต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับ ในเดือนนี้เราจะมีอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับ 21 ถึง 27 นะครับ แต่จะเป็นที่ซีคอนสแควร์นะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วย
ในช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใครที่อยากจะ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับผมในช่วงปีใหม่ก็สามารถมาได้นะครับผมมาเสริมเติมแต่งได้นะครับผมที่ Esmeralda ครับผม
ช่องทางการติดต่อของเราอะนะคะ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ESMERALDA Clinic แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Facebook นะคะในเพจ แล้วก็ในส่วนของสาขาของเราตอนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกัน ก็จะเป็นที่ Market Village สุวรรณภูมินะคะ แล้วก็เซ็นทรัลพระราม 3 แล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ยังไงฝากทุกคน ด้วยนะคะ